และตอนนี้นะครับเราอยู่หลังเวทีนะครับของ The Seed Show ที่กรุงเทพนะครับ อยู่กับหนุ่มชินด้วย
สวัสดีครับ
ชาว seedspace ครับ อยากรู้ไหมครับว่าเวลาว่างๆของเราสองคนนะฮะทำอะไรกันนะฮะแต่ที่แน่เนี่ยมีเจ้าสิ่งนี้มาเกี่ยวด้วย อันนั้นแน่ ไอโฟน สี่ นะ อยากรู้ว่าทำอะไรดูแล้วกัน เก็บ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  ตามทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย ทิ้งฮะ เราเล่นแล้วเสร็จแล้วเราเบื่อฮะเราก็ทิ้งเลย
เบื่อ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 
นะเพราะว่าของที่เราได้มันฟรี
ฟรีครับ seedspace เขาจัดให้ฟรีครับ จัดอะไรครับพี่เดย์ครับ
แจกกันแบบกระหน่ำเลยนะฮะแจกนี่เลยครับ ไอโฟน สี่ นะฮะโอ้โหใครอยากได้เอาไปดอดเล่นกันแบบนี้นะครับติดตามรายละเอียดให้ดีนะครับที่ขึ้น seed ของเรานั่นเองเริ่มต้นเดือนธันวาคมนี้แน่นอนและอย่าลืมรีบเข้าไปสมัครกันด้วยนะครับ
ง่ายๆครับ สมัครได้ที่ seedspace นะครับ ง่ายๆเลยครับ ได้ของฟรีอย่างนี้ผู้ seed เขาจัดให้ดูดีเรามาเดาะบอลกันเล่นๆ
เข้าไปเจอกันได้เลยใน seedspace dot in dot th yeah.